สวัสดีครับ ผมชนะสอนจิตภักดีผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพหัวไทรวันนี้มีความยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานปัจฉิมนิเทศและมอบประกาศนียบัตรวิชาชีพในระดับปวชและระดับปวส ของวิทยาลัยการอาชีพหัวไทรประจำปีการศึกษา 2567 นะครับซึ่งในปีนี้เรามียอดนักเรียนที่จบการศึกษารวมทั้งหมดทั้งสิ้น 323 คนนะครับแบ่งเป็นในระดับปวช 178 คน และก็ระดับปวส 145 คนนะครับนะแล้วก็วันนี้นอกจากจะมีกิจกรรมปัจฉิมนิเทศและก็มอบประกาศแล้วก็ยังมีการแนะแนวอาชีพนะแนวการศึกษาต่อและก็แนวทางการทำงาน ให้กับนักเรียนนักศึกษาด้วยซึ่งได้รับความ ร่วมมือจากสถาบัน AIU ครับประเทศไทยนะครับที่ เขาฝึกนักเรียนนักศึกษาให้ ภาษาญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ส่งไปฝึก อาชีพที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับนะก็มา ให้การสนับสนุนกับวิทยาลัยการอาชีพหัวไทร นะมาอีกครั้งหนึ่งในปีนี้นะครับนะแล้วก็ กิจกรรมนอกจากนั้นก็จะมีกิจกรรมแสดงความยินดี ของนักเรียนรุ่นน้องนะครับที่ แสดงความยินดีกับนักเรียนรุ่นพี่ที่จบการศึกษานะครับแล้วก็มีการ จัดซุ้มแสดงความยินดีของแต่ละแผนกด้วยนะครับซึ่งสามารถที่จะไปเยี่ยมชมนะครับและร่วมแสดงความยินดีกับนักเรียนที่จบการศึกษาในปีนี้ได้ครับด้วยความยินดียิ่งครับขอบคุณครับ
นัตถิปัญญาสมาอาภา ปัญญาโลกัสมิปัจโชโต แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี ปัญญาเกิดขึ้นได้จากการสนทนาและการฟัง วิเชียรบ้านทุ่งวันนี้พาคุณผู้ชมมาร่วม แสดงความยินดีกับน้องๆนักศึกษา ของวิทยาลัยการอาชีพหัวไทร ซึ่งอยู่ติดกับถนนทางหลวงหมายเลข 408 นะครับ ห่างจากบ้านผมประมาณ 500-600 เมตรนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับ วิทยาลัยการอาชีพหัวไทรณสถาบันการศึกษาแห่งนี้ เป็นสถาบันการศึกษาที่ได้รับรางวัลพระราชทานเมื่อปีพุทธศักราช 2560 ภายใต้ผอ.ชนะสรจิตภักดี นะครับแล้วก็คณะครูอาจารย์นะครับซึ่งตอนนี้ก็มีนักศึกษาที่เรียนในหลักสูตรปกติก็ประมาณ1,000 กว่าคนนะครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ นะครับ3 ปี 2 ปี 3 ปีที่รอคอยนะครับ การมอบประกาศนียบัตร ให้กับนักศึกษาที่จบในระดับปวช และระดับปวส ผู้ที่จบการศึกษาในระดับปวชมีทั้งหมดจำนวน178คน ระดับปวส145คนรวมแล้ว327คนนะครับที่รับ ประกาศนียบัตร ในวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็ขอแสดงความยินดีกับ น้องๆนักศึกษามาณโอกาสนี้นะครับคุณผู้ชมครับซึ่งสาขา วิชา ของการเรียนการสอนณสถาบันการศึกษาแห่งนี้ไม่ว่าจะเป็นประเภทสายช่างก็จะเป็น สาขา ช่างยนต์นะครับอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็สาขางานก่อสร้างนะครับส่วนสาย พาณิชยกรรม ก็มีสาขาการบัญชีสาขาธุรกิจ การค้า และก็สาขางานคอมพิวเตอร์ สาขางานการจัดการโลจิสติกส์นะครับส่วนประเภทสาขาวิชาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวก็มีสาขาการโรงแรม แล้วก็สาขางานการประมงนี่คือ หลักสูตรการเรียนการสอนและก็สาขาต่างๆนะครับ ส่วนสาขาที่ นักศึกษานิยมสนใจที่จะเรียนอย่างเช่นสาขาไฟฟ้ายกกำลังสาขางานก่อสร้างอิเล็กทรอนิกส์นะครับคอมพิวเตอร์บัญชีที่เป็นที่น่าสนใจของนักศึกษานะครับคุณผู้ชมครับ ก็ถือว่าวันนี้เป็นวันที่ผู้ปกครองที่มาร่วมแสดงความยินดีกับบุตรหลานนะครับเพราะฉะนั้นสถาบันการศึกษาแห่งนี้นะครับภายใต้การบริหารงานที่มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลก็คือผอ.ชนะสรจิตภักดีนั่นเองนะครับ ซึ่งก็ได้ศิษย์ประสาทวิชาความรู้ให้กับ น้องๆนักศึกษาณสถาบันการศึกษาแห่งนี้เพื่อที่จะนำความรู้ไปต่อยอดจากสถาบันการศึกษาอื่นนะครับสำหรับผู้ที่จบ จากสถาบันการศึกษาอย่างนี้แล้วนะครับบางคนก็จบปวชก็เรียนต่อปวส คนที่จบปวสก็ไปต่อที่สถาบันณสถานที่อื่นนะครับแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาที่ผลิตไปจากสถาบันการศึกษาอย่างนี้ก็ประสบความสำเร็จนะครับ เป็นครูเป็นอาจารย์เป็นผอ.
เป็นอัยการผู้พิพากษาก็มีเยอะแยะทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นนัตถิปัญญาสมาภาปัญญาโลกัสมิปัจโชโตแสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มีปัญญาเกิดขึ้นได้ด้วยการสนทนานะครับเพราะฉะนั้นวิริเยทุกขมัจเจติคนล่วงทุกข์ได้ด้วยความเพียรเพราะฉะนั้นการศึกษาต้องมีความเพียรพยายามในการที่จะศึกษาเล่าเรียนจนประสบความสำเร็จมาถึงวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับ